กราบสบายดี สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่น Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนั่นก็สิพาพี่น้องมากินอาหารว่างพี่น้อง <laughs> ยำปลาหมึกพี่น้อง มื้อนี้ยำปลาหมึกแซ่บๆ เนาะ มาพี่น้อง ลุยกันเลย นี่บ่าวนั่นได้ยำปลาหมึกมามื้อนี้ แซ่บๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง ลองตักออกเนาะ นี่ ยำปลาหมึกพี่น้องมื้อนี้ แซ่บเลยพี่น้อง ว้าย อย่าเด้อ อย่าปีนเด้อ อย่าปีนเด้อเนาะพี่น้อง ปีนนี่แล้วมันจบเลยเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก มื้อนี้เปลี่ยนเมนูแหน่เนาะ ให้กินแต่แนวเก่าๆ หลาย นี่พี่น้อง บ่าวนั่นได้ยำปลาหมึกพี่น้อง ใส่กับกุ้งนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ บ่าวนั่นใส่กุ้งยำปลาหมึก แล้วก็สิมีนี่เนาะ เครื่องของมันกันนะ ผักเฮาก็สิมีผักกาดขาวอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ผักกาดขาวกับหมากถั่วสองหน่วยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเด้อพี่น้องคนใดที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ ของบ่าวนั่นเนาะ มาพี่น้อง ลุยเลย แซ่บๆ ไปพร้อมกัน เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆ นี่ ยำปลาหมึกพี่น้อง เห็นบ่ ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก มา แซ่บๆ เลยพี่น้อง ลุยเลย เว้าหลายใจห่าง ซิมมันก่อน เป็นจั่งใดวะ กินเลยแหละเนาะพี่น้อง บ่เว้าซิม บ่เว้าเซิมละ โอ้ย นี่พี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึกอันนี้เด้อพี่น้อง หมึก เขาฮ้องหมึกหยัง หมึกหอมเนาะ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า เอาผักอันนี้มาแกล้ม บ่ฮู้ว่ามันจะเข้ากันหรือบ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนั่นก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ เข้าท่าพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ผักกาดขาวคือเก่า กุ้ง เอาแบบสุกเอาพี่น้อง ดิบหลาย หอมผักตังจ่าย เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ผักกะหล่ำคือเก่า อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ทางนอกเนาะ ปลาหมึก แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี หัวกุ้งนำ ใส่ เอาขี้มันออกก่อนเด้อ เดี๋ยวหัวมันมีขี้แล้วพี่น้องเอ้ย ไว้ข้างล่าง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่มีขี้กินเลย เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ปีกมัน สุก สีสันมันอาจสิบ่เผ็ด แต่ว่าบ่าวนั่นใส่พริกอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นพริกแห้งเด้อ พริกสดเนาะ มันเลยสีมันบ่น่ากินปานใด เฮ้ย กุ้ง ม้วนสองเลย เข้าท่าพี่น้อง หนวด หนวดปลาหมึก กินแต่ตอนปลาหมึกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักหลีกแล้วบัดนี้ ผักบ่ปานใดแล้วเนาะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวนั่นพาพี่น้องมากินยำปลาหมึกแซ่บๆ เนาะ ถ้าบ่าวนั่นเว้าผิดเว้าหยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเฮ็ดคลิปใหม่เนาะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ ของบ่าวนั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี สวัสดีครับ